สวัสดีเจ้า สวัสดีนะเจ้า วันนี้ก็มาปะกับเฮาแหมต๋ามเคยนะเจ้า Dr. Green สำหรับวันนี้นะเจ้า เดียก็จะมาแนะนำนะเจ้า เป๋นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะเจ้า ซึ่งตั๋วนี้เนี่ยก็จะเป๋นรุ่น Microtek ขนาด 10 KVA 10,000 VA นะเจ้า สำหรับใผในต๋อนนี้นะเจ้า ตี้ปะปัญหาพวกไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชาก เยียะหื้อใจ๊งานอุปกรณ์ไฟฟ้าตี้บ้านบ่ได้เลยนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นพวกอุปกรณ์ปั๊มน้ำ จะก็เจ้า ปั๊ม 1 แรง 2 แรง 3 แรงนะเจ้า ปั๊มไหม้ ปั๊มพัง ปั๊มเสียนะเจ้า เพราะว่าอาก๋านไฟตกนะเจ้า หรือว่าไฟกระชากนะเจ้า เยียะหื้ออุปกรณ์ของเฮาเนี่ยพังเสียหายหรือว่ามีปัญหาเนาะ ก็สามารถตี้จะติดตั้งนะเจ้า เป๋นตั๋วตี้จ้วยนะเจ้า ยืดอายุก๋านใจ๊งานของอุปกรณ์ไฟฟ้าเมื่อปะอาก๋านไฟตกนะเจ้า ก็คือเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติของ Dr. Green นั่นเอง หรือว่าจะฮ้องแหมอย่างนึ่งก็คือ Stabilizer AVS AVR นะเจ้า ซึ่งตั๋วนี้เนี่ยก็รองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง 90 โวลต์นะเจ้า แล้วก็รองรับไฟเกินได้ถึง 300 โวลต์นะเจ้า รองรับกระแสได้ถึง 45 แอมป์เลยนะเจ้า ตั๋วนี้เนี่ยก็รองรับได้เยอะมากนะเจ้า ใผตี้บอกว่าตี้บ้านมีอุปกรณ์นักขนาดนะเจ้า ก็บ่ต้องกั๋วเนาะ เพราะว่า 45 แอมป์เนี่ยก็คือเหลือเฟือเลยนะเจ้า หรือถ้าเกิดบอกว่าใจ๊ตั๋วใหญ่กว่านี้มีแหมก่อ มีนะเจ้า เข้ามาทักมาสอบถามได้เลยนะเจ้า เพราะว่า 20 kVA เฮาก็มี หรือว่า 30 kVA เฮาก็มีนะเจ้า แล้วก็ตั๋ว 10K Microtek ตั๋วนี้เนี่ย ก็คือควบคุมด้วยระบบรีเลย์นะเจ้า รีเลย์ขนาดใหญ่ แล้วก็หม้อแปลงขนาดใหญ่โตย ทำแบบเพิ่มไฟเร็ว แล้วก็ปรับไฟไวนะเจ้า ตันแน่นอนนะเจ้า บ่ว่าจะใจ๊กับพวกอุปกรณ์เครื่องใจ๊ไฟฟ้า ปั๊มน้ำนะเจ้า หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างอื่นนะเจ้า สามารถตี้จะใจ๊ได้เลยเนาะ หรือว่าจะเป๋นพวกมอเตอร์นะเจ้า ตี้สูบลมก็ใจ๊ได้เหมือนกั๋นนะเจ้า แล้วก็เฮาก็มีเป๋นพวกรีวิวต่างๆ ตี้ลูกค้าตางบ้านเนี่ยส่งมาหื้อ บ่ว่าจะใจ๊พวกก๋านเกษตรนะเจ้า หรือว่าอุปกรณ์พวกในบ้านทั่วไปนะเจ้า หรือว่าจะเป๋นพวกบ้านพักรีสอร์ทโฮมสเตย์นะเจ้า ตี้ปะปัญหาไฟตก ลากสายไก๋นะเจ้า แล้วก็บ้านอยู่ป๋ายสายนะเจ้า เมื่อติดตั้งอุปกรณ์ของเฮาแล้วเนี่ย ก็สามารถตี้จะใจ๊ไฟได้ปกติได้เลยนะเจ้า ใผตี้สนใจ๋อยากจะสั่งซื้อ ต๋อนนี้ก็สามารถตี้จะสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้แล้ว ใจ๊คูปองส่วนลดได้นะเจ้า เพราะต๋อนนี้เฮาก็มีเป๋นโปรโมชั่นส่งฟรี แล้วก็เก็บเงินปลายทางได้แหมตวย สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Lazada แล้วก็ใน LINE Shop นะเจ้า หรือจะโทรมาอู้แล้วก็ปรึกษาพูดคุยกั๋นก่อนก็ได้นะเจ้า โทรสั่งตรงก็ได้เหมือนกั๋นเนาะ ตี้เบอร์ 0926382366 นะเจ้า หรือว่าเบอร์ 0926382229 นะเจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอฝากเป๋นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติขนาด 10 kVA Microtek ไว้ตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่ในคลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า